ครับ การเตรียมพร้อมประชุมอาเซียนวันนี้
ใช่ครับ
เรียบร้อยดีไหมครับ
ก็เรียบร้อยดี
ฮะ
ดูความพร้อมทุกเรื่อง
ครับ
นะครับ ก็จะมาทั้งหมด
ทยอยมาเมื่อไหร่ฮะ
อาเซียนประมาณ 20 ประเทศนะครับ แล้วก็คู่ใจอีก5ประเทศ
ครับ
นะครับประเทศ ก็ยืนยันตอบรับเกือบหมดครับมาหมด
ฮะ วันนี้มีความพร้อมฮะ
พบมาก็มาเกือบครบครับ
ครับ
มาประมาณ10ประเทศ
อืม
นะครับ
มีปัญหามีอะไรไหมฮะจากการตรวจสอบวันนี้แล้ว
ไม่มีพร้อมครับพร้อม
พร้อมรับมือเป็นสภาพ
ครับก็จะเริ่มเข้ามา 18มานะครับ
ครับ
เริ่มประชุมจริงๆก็ 20
อืม
ท่านรองยกไปเปิด
ฮะ ฮะ
ท่านผบ.ครับเรียนถามเรื่องอัลไคด้าหน่อยสิครับล่าสุดสถานการณ์เป็นยังไงครับ
อ๋อก็ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นข้อมูลที่ เราต้องตรวจสอบนะครับผมคิดว่าก็ไม่มีอะไรมากครับ
หมายถึงว่ากลุ่มนี้ได้เข้ามาไทยหรือยังครับท่าน
จริงๆแล้วผม <laughs> อันนี้เราเพียงได้รับการ ข้อมูลที่ไม่มากนะครับไม่มากนะครับนี่ก็ขอที่ก่อนเลยครับ
หมายความว่ามีการย้อนรอยดูไหมครับว่ากลุ่มนี้เนี่ยได้มี เขาถามจริงๆครับจากใจจริงว่าเข้ามาไทยจริงไหมฮะกลุ่มนี้
อันนี้ขอตรวจสอบก่อนนะแต่ว่าเราก็คงมีการตรวจสอบทั้งระบบครับ
แล้วข่าวที่ว่าจะมีการโจมตีสถานกงสุลสหรัฐที่เชียงใหม่มาจากไหนอย่างไรครับ
คง ยังไม่มีอะไรครับไม่มีครับ แต่เราเพียงว่าเราพร้อมเราต้องทุกอย่างเราต้องตรวจสอบหมด
ผบ.ยืนยันได้ไหมว่ากลุ่มนี้เนี่ยอยู่หรือไปหรือไม่ได้เข้ามาจริงแต่ต้น
อันนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่เพียงว่าเรามีข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบเอง
ข้อมูลมาจากไหนฮะท่านผบ.หินแรกที่เราได้รับมา หมายความว่าสันติบาลเองได้การข่าวมาหรือว่ามาจากสมช.
โอเค สันติบาล
สันติบาลเลยใช่ไหมฮะเข้ามากันเมื่อไหร่อย่างไรครับผบ.ครับ
ไอ้นะอันนี้ผมว่าอยู่ที่เดี๋ยวผมจะประชุมช่วงตรวจสอบอีกครั้งนะครับอันนี้
เข้ามาหลายคนไหมครับผบ.
ยังไม่ชัดนะครับยังไม่ชัด
แล้วเป้าหมายคือต้องการโจมตีสถานกงสุลที่เชียงใหม่ที่เดียวเหรอครับ
แต่เราพร้อมทุกเรื่องนะครับ
อย่างสถานทูตสหรัฐในกรุงเทพหรือว่าหน่วยแหล่งท่องเที่ยวของคนต่างชาติหรือคนอเมริกันในกรุงเทพ
อ๋อยังไม่มี ครับไม่มี
หมายว่าเป้าหมายเขาอยู่ที่เชียงใหม่จุดเดียว อย่างนั้นเหรอครับผบ.
เรียนถามเรื่องภาคใต้
ทำไมถึงไปที่เชียงใหม่ครับผบ.
ใครนะ
ทำไมถึงไปที่เชียงใหม่เขาพุ่งไปที่เชียงใหม่เพราะว่า ทำไมเขาถึงพุ่งไปที่เชียงใหม่อะครับ
ตอนนี้มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ตอนนี้ทุกอย่างปกติแล้วใช่ไหมผบ.ยืนยันได้ไหมครับ
ไม่มีอะไร
ยืนยันว่าปกติแล้ว
ครับ
เรียนถามเรื่อง
ปกติเราก็ คือตำรวจเนี่ยต้องพร้อมนะครับอันนี้ก็แล้วกัน เราก็ต้องพร้อมที่จะต้องตรวจสอบต้องเตรียมการนะครับ ทุกเรื่อง
ต้องวางกำลังหรือว่าเตรียมความพร้อมลักษณะนี้ไปอีกเมื่อไหร่ฮะท่าน
อ๋อยังไม่ถึงขั้นนั้นเพียงว่าเราก็ตรวจสอบระบบ
ท่านรองนายกเฉลิมบอกว่าออกไปแล้วฮะ
คืออย่างนี้ คือเรามีแผนจัดเหตุทุกเรื่องนะครับแล้วก็พอ
ครับ
หลายๆที่ไม่ปกตินิดนึงเราก็ต้องตรวจสอบและพร้อมหลักการในหลักการก่อน
การข่าวก็ยืนยันตามที่ท่านรองนายกได้เปิดเผยออกมา ว่ากลุ่มนี้ออกไปแล้ว ทางภาคใต้เราเมื่อช่วงตี 3เกิดเหตุ โจมตีค่ายทหารแล้วก็ ทางตำรวจเราสชตเราได้สั่งการเตรียมพร้อมไงบ้างไหมฮะ
ก็ เป็นการข่าวก็การข่าวเราดีขึ้นเยอะนะครับค่อนข้างจะรู้ล่วงหน้า
เพราะทางฝ่ายนู้นสูญเสียเยอะ เตรียมพร้อมในการโต้ตอบไหมฮะ
ก็ทางใต้ต้องพร้อมอยู่แล้วครับในหลักการ
ประสานกับทางทหารได้เป็นดี
ก็แน่นแฟ้นครับทางทหารทางตำรวจทางมหาดไทย
ฮะการข่าวนี้เราตำรวจเรารู้มาก่อนล่วงหน้ามาบ้างไหมฮะ
ก็ทางทหารทางตำรวจเขาก็รู้ร่วมกัน
ผบ.ครับการประกาศพื้นที่เคอร์ฟิวตรงนี้มองว่ามันจะช่วย ป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปได้อย่างไรบ้างครับในพื้นที่ที่ประกาศไปเรียบร้อยแล้ว
รอ15ครับ
รอ15
เบื้องต้นนะคะที่ทางแม่ทัพประกาศเคอร์ฟิวใน6ตำบลตรงนี้เพื่อไล่ล่ากลุ่มคนร้าย
เมื่อไหร่อันนี้
เมื่อสักครู่นี้ค่ะทางแม่ทัพท่านประกาศ
อ๋อครับ ก็ต้องถามข้างล่างเพราะว่าเป็นผมอยู่กับนโยบายที่คณะกรรมการ
แล้วทีนี้
ก็เป็น ท่านแม่ทัพท่านมีอำนาจในการที่จะใช้เครื่องมือต่างๆที่มี
ค่ะแล้วแนวคิดที่จะประกาศเคอร์ฟิวอะค่ะที่มากกว่านี้ที่เป็นแนวคิดของรัฐบาล
อ๋ออันนี้ก็ต้องไปคุยกับทางคณะกรรมการ ทำไมไม่เป็นปัญหาครับ
และแนวคิดของท่านนะคะในฐานะของตำรวจเนี่ยเรามองว่าการประกาศใช้เคอร์ฟิวในพื้นที่นี่มันเหมาะสมไหม
เดี๋ยวรอ15ครับ
ท่านผบ.ครับเรื่องของการที่จะเอาคืนเพราะว่าคืนเขาสูญเสียไปถึง17 19 คนด้วยกันตรงนี้เนี่ยเราจะป้องกันอย่างไร
แต่ถ้าถามว่าในภาคใต้จริงแล้วตำรวจเราหรือฝ่ายทหารก็ จริงๆแล้วก็ไม่ เรื่องแบบนี้เราก็ระมัดระวังนะครับในการที่จะ ในการจะป้องกันตนเองแต่ส่วนใหญ่ตำรวจเราเป็นเรื่องของการทหารเนี่ย เราใช้กฎหมาย และปฏิบัติในการป้องกันมากกว่าที่จะ ใช้ความแรง ในเรื่อง
ทำไมช่วงนี้ถึงมีเหตุใหญ่ๆหรือเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายครั้งซึ่งเขากระทำต่อเนื่อง
แต่โดยผมเรียนว่าโดยภาพรวมเรา สถานการณ์นี้มันดีขึ้นตามลำดับนะครับเพียงว่าก็เรื่องเหตุใหญ่ๆก็จะเป็นช่วงๆ
ช่วงนี้มีอะไรฮะที่เป็นปัจจัยที่เขาต้องออกมากระทำ
เป็นช่วงๆ
เมื่อเช้าได้สั่ง
ท่านฮะแสดงว่าชาวบ้านขณะนี้ชาวบ้านไว้วางใจเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ถูกต้องครับแน่นอนครับอันนี้ข่าวนี้จากชาวบ้านก่อนครับ
เมื่อเช้าได้สั่งการในที่ประชุมสบกไปไหมคะว่าให้มีการเพิ่มความ
อ๋อผมได้ ติดตามแต่เมื่อเช้าก่อนแล้วก็กำชับเรื่อง ประการแรกคือตำรวจเราก็เกี่ยวเรื่องการ เรื่องคดีครับก็เรื่องคดี ต่างๆให้ดูให้เรียบร้อยนะครับ รวมทั้งขยายผลจาก ศพที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเรื่องของอาวุธปืน เรื่องของหลักฐานต่างๆที่พบรถที่ยึดได้นะครับอันนี้ก็ต้องขยายผลต่อไป แล้วก็ใช้ เรื่องกฎหมาย นะครับเรื่องวิสามัญต่างๆก็มาประกอบนะครับ
ท่านตอนนี้มวลชนที่เข้ามาหาเรานี่มีเยอะไหมคะ
ก็เยอะขึ้นครับ ดีขึ้นอยู่แล้วครับภาคใต้ดีขึ้นอยู่แล้วตามลำดับ
และการที่เมื่อเช้ามีการเผาโรงเรียนเพื่อข่มขวัญอีกแล้วฮะ
ครับ
อันนี้เราจะแก้ไขไงคะ
ป้องกันไป
ครับโอเคครับก็ต้องแต่ก็ดีไปเรื่อยครับดีขึ้นเรื่อย
แต่เราต้องสร้างมวลชนตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านครับเห็นภาพที่คนร้ายไปขอขมาศพ เขตวังทองหลางตรงนี้ท่านคิดยังไงบ้างฮะเห็นภาพตรงนั้นแล้ว เมื่อวานที
อ๋อ่ยัง
ขอตัวมาจากศาลแล้วก็ฮะ
แล้วฮะอ๋อทำไมฮะทำไม
ที่มีการขอตัวจากศาลแล้วก็เอาไปขอขมาศพที่ข่มขืนใกล้บ้านท่านนายกนะฮะ
อืม
ตรงนี้เห็นภาพตรงนั้นแล้วก็ การที่ต้องจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นจำนวนมากไปคุ้มครองตรงเนี้ย
อ๋ออันนี้ก็ เราต้องระมัดระวังเพราะว่า ญาติของผู้เสียชีวิตอาจจะมีความโกรธแค้นสูงมากนะครับและมีที่เคยญาติค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็ผมก็ได้
มีความจำเป็นที่จะต้องทำถึงขนาดนั้นไหมฮะ
ต้องระมัดระวังคือถ้า ผู้ต้องหาถูกทำร้ายเนี่ยนะครับตำรวจเราต้องเกิดความเสียหายได้นะครับการต้องขอให้คือให้เรียบร้อยทุกเรื่องนะคือ ให้ ผู้ต้องหาปลอดภัยด้วย
ฮะได้กำชับไปทางบช.อื่นๆป่ะฮะว่าถ้าเกิดมีการลักษณะอย่างนี้
โดยหลักการเราต้องคุ้มครองทั้งหมดแหละครับนะครับ
ฮะ
ก็ต้องดูแลเพื่อให้มีความปลอดภัยถ้าเกิด ถูกยิงด้วยอาวุธหรือประชาทัณฑ์ก็
คือไม่มีความจำเป็นไหมที่จะต้องเบิกตัวเขาออกมา ทั้งที่อยู่ในอำนาจศาลแล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ยไปเพื่อที่ ไปทำแผนธุรกรรม
ทางผู้ต้องหาเองเขาเต็มใจอะฮะ
ครับเราไปทำแผน นะครับทำแผน
ท่านตอนนี้อาชญากรรมในกรุงเทพเนี่ยบชน.รู้สึกว่าจะเยอะมากเลย
ก็แต่ว่า
ได้มีการประสานงานกันบ้างไหมคะ
ได้กับ ก็กำชับก็แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จับได้หมดนะจับได้ส่วนใหญ่คดีสำคัญจับได้
อืม
แล้วเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
ครับจับได้ส่วนใหญ่ก็คือเรียกว่าคดีที่เกิดขึ้นนี่จับได้ส่วนใหญ่
อ่ะ
และที่มันไม่ดังเลยฮะคดี
ท่านผบ.ครับ
ลักวิ่งชิงปล้นยาเสพติดธรรมดาเนี่ย
ก็ จริงๆแล้วอาชญากรรมเมืองเทศผมเคยอยู่นครบาลก่อนเรื่องที่เกิดขึ้น
อืม
ในเมืองหลวงนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็สามารถคุมได้นะตัวเลขคุมได้
อืม
ค่ะ
นะครับ
ผบ.คะถามถึงเรื่องกรณีโรงพักอะค่ะล่าสุดคุณธาริตก็มีการคุณธาริตเฮงดิตนะคะทางอธิบดี
อืม
DSI อะค่ะ
อ๋อ
ก็มีการออกมาบอกว่าก็ขอโทษที่เหมือนออก
ก็จบก็มีหนาก็ผมก็ยินดีครับก็ต้องขอบคุณด้วยเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นหน่วยงานที่พูดคุยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องขอบคุณที่ท่านได้เข้าใจนะครับไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
ไม่เลย
ตรงนี้ท่านธาริตบอกว่าจะมาขอพบด้วยตัวเอง
ได้ครับยินดีครับเพราะว่าผมยินดีแล้วไม่มีปัญหาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยก็ถือว่าเป็น หน่วยงานนะครับ
ค่ะ
ในบทบาทที่ผมเป็นผู้บังคับหน่วยก็
ค่ะ
ต้องทำหน้าที่ในการดูแล หน่วยนะครับแล้วก็ถ้าท่านเข้าใจก็ต้องขอขอบคุณเช่นเดียวกัน
ค่ะยืนยันได้ไหมคะว่ามันไม่ได้คือคนก็กำลังมองว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างหน่วยงาน
อ๋อไม่ใช่ครับผมพูดหลักการนะผมพูดหลักการนะครับถ้าท่าน
ค่ะ
เข้าใจก็ไม่มีอะไรครับ
พูดด้วยอารมณ์ป่ะครับเมื่อวานนี้
ไม่ใช่ครับผมพูดหลักการนะผมไม่มีอะไรหลักการ
อืม
เป็นการแสดงความเป็นผู้นำหรือเปล่าคะ
ก็ผมเป็นผู้บังคับหน่วยที่นี่นะครับอะไรก็ตามที่ผมทำเนี่ย
อืม
ก็ต้องทำโดย ความเป็นผู้บัญชา
อืม
ของหน่วยนะครับที่ต้องออกไปชี้แจง ถึงความถูกไม่ถูกนะครับในการทำงาน แต่ถ้าทาง ท่านอธิบดีท่านเข้าใจก็ขอท่านขอโทษมาก็ต้องจบไม่เป็นไร
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรื่องเล็กเรื่องเล็กครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผบ.
วันศุกร์นี้ก็ประชุม ที่สโมสร ครับ
อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย